คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม และอย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ มาดูใบแรกก่อนนะครับผมของอาจารย์เทพบรรลือนะครับผม ดับบนทุกหลักนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมอาจารย์ให้ดับบน ศูนย์แล้วก็แปดนะครับ หวยออกนะครับผมหกสองแปดนะครับ หลุดนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับขาดบนแปดแล้วก็หกนะครับ หกแล้วก็แปดนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของอาจารย์เทพบรรลือนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับขาดล่างนะผมของอาจารย์ธเนศนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างศูนย์ หกนะครับ แล้วก็หนึ่งแล้วก็ห้าแล้วก็เก้านะครับผมหวยออกหนึ่งเก้านะครับผม หลุดนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างสี่แล้วก็แปดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของอาจารย์ธเนศนะครับ มาดูอีกใบนะครับผม ของแอดโคตรเซียนนะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างศูนย์นะครับ และอาจารย์ให้ สองตัวบนมานะครับเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสองนะครับผม อาจารย์ให้เอาหลักร้อยใส่นะครับผมห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับใส่หลักร้อยนะครับผม และอาจารย์ให้เด่นล่างแปดนะครับผมให้สองตัวล่างมาสอง แปดนะครับแล้วก็ สอง ห้านะครับ มาดูอีกใบครับผมดับ หน่วยบนนะผมของอาจารย์เทพบรรลือนะครับผมสูตรขั้นเทพนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์เทพบรรลือให้ดับหน่วยบนนะครับ ศูนย์นะครับ หกนะครับแปดแล้วก็เก้านะครับ ไม่มีมาหน่วยบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับหน่วยบนนะผมอาจารย์เทพบรรลือ มาดูอีกใบนะผมดับขาดบนนะผมของทาซานนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบนห้านะครับ ดับขาดบนห้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของดับทาซานนะครับผม มาดูอีกใบนะผมดับขาดบนนะผมของ อาจารย์สอสุพรรณพารวยนะครับผมงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบนนะครับ เก้าแล้วก็หกนะครับ ไม่มีเก้ามามีหกมาร้อยสิบหน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับบนนะผมของอาจารย์สอสุพรรณนะครับ มาดูอีกใบนะผมดับสองตัวล่างนะครับผมของอาจารย์ญาธิปนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับหนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง หกนะครับสอง ห้านะครับสอง เก้านะครับ สาม สี่นะครับสาม แปดนะครับสี่ สามนะครับสี่ เจ็ดนะครับห้า สองนะครับ ห้า หกนะครับหก หนึ่ง หก ห้านะครับเจ็ด ศูนย์นะครับเจ็ด สี่นะครับ แปด สามนะครับแปด เก้า เก้า สองนะครับผมแล้วก็เก้า แปดนะครับ ให้ดับสองตัวล่างนะครับงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของดับสองตัวล่างนะครับของอาจารย์ญาธิปนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับผมของอาจารย์ pimmy นะครับผมงวดที่แล้วนะผมอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับศูนย์ เจ็ดนะครับหนึ่ง หกนะครับสอง ห้านะครับสาม สี่นะครับ แล้วก็เก้า แปดนะครับ ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับผมงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ แต้มล่างเก้านะครับก็จะได้ดับสองตัวล่างมานะครับศูนย์ เก้านะครับหนึ่ง แปดนะครับสอง เจ็ดนะครับ สาม หกนะครับสี่ ห้านะครับห้า สี่นะครับ หก สามนะครับเจ็ด สองนะครับแปด หนึ่งนะครับ แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับ ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับแต้มล่างนะครับ หรือดับสองตัวล่างนะผมของอาจารย์เวียงพิง มาดูอีกใบนะผมดับ ล่างนะครับผมหรือดับสนิทล่างนะผมของแอปเปิลนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับเจ็ดนะครับหวยออกหนึ่ง เก้านะครับดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่างนะครับผมสามนะครับ ดับสามนะครับไม่มีสามมาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของสูตรดับล่างนะผมอาจารย์แอปเปิลนะครับ มาดูอีกใบนะครับผมดับสิบล่างนะผมของอาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับสิบล่างแปดนะครับดับผ่านนะครับหวยออกหนึ่ง เก้านะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับสิบล่างแปดนะครับ ไม่มีแปดมาสิบล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับสิบล่างนะผมของอาจารย์ต่อนะครับ มาดูดับหน่วยบนนะครับผมของอาจารย์พิมมี่นะครับผม งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับหน่วยบนนะครับ เก้านะครับหวยออกนะครับผมหก สอง แปดนะครับดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับหน่วยบนแปดนะครับ ไม่มีแปดมาหน่วยบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับหน่วยบนนะผมของอาจารย์พิมมี่นะครับ มาดูอีกใบครับผมดับร้อยเก้าปีนะผมของแอดสตังนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับร้อย บนนะผมเจ็ดนะผมดับผ่านนะครับผมหวยออกหก สอง แปดนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับร้อยบนสามนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับร้อยบนนะผมของแอดสตังนะครับ มาดูอีกใบครับผมดับสองตัวล่างนะครับผมของแอดฝนนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับ แปดศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์นะครับสองศูนย์นะครับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่งนะครับสามหนึ่งนะครับสองสองนะครับแปดสองนะครับห้าสามนะครับ เก้าสามนะครับเจ็ดสามนะครับหกสี่นะครับ เจ็ดห้านะครับสามห้านะครับห้าห้านะครับแปดหกนะครับ ศูนย์หกนะครับ สี่หกนะครับศูนย์แปดนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับสามเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดนะครับ สี่แปดนะครับสองแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบให้ผมของดับสองตัวล่างนะครับผมของแอดฝนนะครับ มาดูดับสองตัวล่างนะครับผมของ สายฝนนะครับผม หรืออาจารย์ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมชอบก็จัด ขัดก็สวนนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวล่างผ่านนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้ดับสองตัวล่างมานะครับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งห้านะครับ สองหนึ่งนะครับ สองสองนะครับสองห้านะครับ ห้าหนึ่งนะครับห้าสองห้าสามนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์สามนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับสามศูนย์นะครับสามสาม สามเจ็ดนะครับสามแปดนะครับเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดแปดนะครับแปดศูนย์นะครับแปดสามแปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดนะครับ ให้ดับสองตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับสองตัวล่างนะผมของสายฝนนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ